วิชาของใจ สิ่งที่หลวงปู่มั่นสอนท่านพ่อลีธัมมธโร ในชีวิตของคนเรานั้นนะครับ เรื่องที่ยากที่สุดไม่ใช่เรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่คือการจัดการกับใจของตัวเราเอง บางวันแค่จะทำใจให้สงบยังยากเลย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านรู้ดี ว่าการฝึกใจต้องมีวิชา ไม่ใช่วิชาที่เรียนมาจากหนังสือ แต่เป็นวิชาที่ต้องลงมือทำจริง เห็นจริง มันถึงจะเปลี่ยนแปลงได้จริง และท่านพ่อลีธัมมธโร คือหนึ่งในศิษย์ที่ได้เรียนวิชานี้แบบเต็มๆ ท่านพ่อลีไม่ได้เรียนธรรมจากการนั่งฟังธรรมยาวๆ แต่เรียนจากการเดินตามรอยหลวงปู่มั่น เรียนจากการเก็บผ้า พับผ้า เรียนจากคำตักเตือนสั้นๆ อย่างที่หลวงปู่มั่นเตือนว่า ดูดีๆสิ ข้างในมีแต่มูดคูด นั่นแหละ หลวงปู่มั่น ท่านก็สอนให้เห็นความจริงของร่างกาย ทุกอย่างดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันกลายเป็นบทเรียนสำคัญ ที่หลวงปู่มั่นใช้ฝึกศิษย์ให้รู้จักสติ และรู้จักใจตัวเอง แล้วท่านพ่อลีเรียนอะไรจากหลวงปู่มั่นบ้าง ท่านพ่อลีฝึกใจอย่างไร ถึงได้เปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นพระผู้มีใจเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ และมีพลังจิตสูงได้ เรามารับฟังสิ่งที่หลวงปู่มั่นท่านสอนท่านพ่อลีกันครับ วิชาของใจ นำมาจากหนังสือธรรมะทะลุโลก ของท่านพ่อลีธัมมธโร เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ท่านพ่อลีธัมมธโร พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ถึงพร้อมด้วยอำนาจแห่งบารมีและบุญที่สั่งสมไว้ มีชีวประวัติอันงดงาม ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ที่มีภูมิธรรมและมีพลังจิตสูงยิ่ง มีจริยวัตรที่งดงาม มีศรัทธาที่เต็มเปี่ยมในการเผยแพร่สัจธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมศักดิ์ศรีที่ได้รับความไว้วางใจ จากท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ให้เป็นอัศวินแห่งกองทัพธรรมกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่มีธรรมะเป็นอาวุธ จึงได้รับสมัญญานามว่า อัศวินนักรบธรรมของพระกรรมฐานสายป่า ท่านเป็นพระผู้ล้ำเลิศด้วยคุณธรรม เป็นที่เคารพบูชา ของบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกผู้ทุกนาม บรรดาสานุศิษย์ของท่านก็มีมากมาย ท่านเป็นพุทธทายาท ที่องอาจในศีลบารมี สมาธิบารมี และปัญญาบารมี อีกทั้งยังเป็นพระนักปฏิบัติ ที่องอาจในการเผยแพร่ธรรมะโดยแท้ ปฏิปทาอันละมุนละไมของท่าน ทำให้บรรดาสาธุชนเลื่อมใส ทั้งกาย วาจา และใจ ขันติธรรมและเมตตาธรรมของท่าน เป็นที่ซาบซึ้งแก่พุทธบริษัททั้งปวง สั่งสอนอบรมพุทธบริษัท ให้เป็นบุคคลพลเมืองดีในชาติ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่บูชา แสงแห่งพุทธธรรม ส่องสว่างโดยพุทธสาวกผู้บริสุทธิ์ ให้ความอบอุ่นสงบสุขแก่ผู้คนทั้งปวง ท่านจึงเป็นศิษย์ที่ท่านพระอาจารย์มั่นเมตตา และให้การยกย่องเป็นพิเศษว่า มีพลังจิตสูง เป็นผู้เด็ดเดี่ยว อาจหาญ เฉียบขาด ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยธรรม และหลวงตามหาบัว ได้กล่าวถึงท่านพ่อลี ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสว่า เรามองดูท่านพ่อลี ทีแรกเราก็เลื่อมใสเลยนะ ท่านเป็นผู้มีบุญวาสนาจริงๆ น่าชมเชย น่าเคารพ น่าเลื่อมใส มีสง่าราศี สง่าผ่าเผย องอาจกล้าหาญ เด็ดเดี่ยวจริงจัง เป็นนักเสียสละ ท่านพระอาจารย์มั่นโปรดที่จะสนทนาและเมตตามาก ไม่เคยตำหนิอะไรเลย มีแต่ยกย่องชมเชย ท่านพ่อหลีนับเป็นพระเถระที่มีพลังอำนาจจิตสูง และสำคัญยิ่งรูปหนึ่ง ในสายกรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ประสบความสำเร็จทั้งในทางธรรมและทางโลก ท่านได้บรรลุภูมิธรรมในขั้นสูงสุด และองค์ท่านทราบว่า อดีตชาติได้เกี่ยวข้องกับจอมจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คือพระเจ้าอโศกมหาราชโดยตรง ครั้งแรกที่ท่านพ่อหลีเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในปีพ.ศ. 2469 ท่านพระอาจารย์มั่นได้สอนบทภาวนาสั้นๆว่า พุทโธคำเดียว และสั่งให้ไปอยู่ป่ากับพระอาจารย์สิงห์ และพระอาจารย์มหาปิ่น ที่เสนาสนะ ป่าบ้านท่าวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปี 2474 ได้มีโอกาสพบกับท่านพระอาจารย์มั่น ที่วัดบรมนิวาสอีกครั้ง ท่านพระอาจารย์มั่นได้สอนธรรมใจความสั้นๆว่า ขีนาชาติวุสิตัง พรหมจริยานติ พระอริยเจ้าขีณาสพทั้งหลาย ท่านทำตนให้เป็นผู้พ้นจากอาสวะแล้ว มีความสุข นั่นคือพรหมจรรย์อันประเสริฐ จากนั้นในกลางปี 2474 ท่านได้ติดตามท่านพระอาจารย์มั่น ไปจำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพ่อดีเล่าว่า ในขณะอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ได้ออกบิณฑบาตกับท่านพระอาจารย์มั่นเป็นนิจ ขณะเดินบิณฑบาตท่านได้สอนกรรมฐาน เตือนใจอยู่เสมอ พอเห็นหญิงสาวสวยๆงามๆผ่านมา ท่านก็บอกว่า มองดูให้ดีสิ นั่นเป็นอย่างไร สวยไหม งามไหม ดูให้ดีๆ ดูเข้าไปข้างใน มูดคูดทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะเห็นอะไร เช่นบ้านหรือถนน สัตว์หรือสิ่งของ ท่านก็จะให้โอวาทพร่ำสอน เตือนใจท่านพ่อหลีทุกวี่ทุกวัน จีวรใหม่ สบงใหม่ มีคนเขาเอามาถวาย ท่านพระอาจารย์มั่นไม่ให้ท่านพ่อหลีใช้ ให้ใช้สบงเก่าๆ ขาดขาดบิ่นบิ่น เอามาปะชุนใช้ ผืนที่มีสีสันสวยสดหรือขาว ท่านพระอาจารย์มั่นให้เอาไปทำลายสีเดิม แล้วย้อมด้วยแก่นขนุน วันหนึ่งท่านพ่อหลีได้เดินตามท่านพระอาจารย์มั่นไปบิณฑบาต ถึงที่แห่งหนึ่ง ท่านเอาเท้าของท่านเตะกางเกงขาดที่เขาทิ้งไว้ข้างถนน แล้วก้มลงเก็บกางเกงขาดตัวนั้นเหน็บไว้ใต้จีวร เมื่อกลับถึงกุฏิแล้ว ท่านก็นำเอาไปซัก แล้วพาดไว้ที่ราวตากผ้าแห่งหนึ่ง ต่อมาบันหลังได้เห็นกางเกงขาดตัวนั้น ได้กลายเป็นถุงย่ามใบน้อย และสายรัดประคตเอว ที่เย็บด้วยมืออันกระทัดรัด ท่านบอกว่า ท่านหลี ถุงย่ามใบนี้และรัดประคตอันนี้เอาไปใช้ซะ แล้วท่านพ่อหลีได้กล่าวสรุปในเรื่องนี้ไว้ว่า การได้ปฏิบัติท่านพระอาจารย์มั่น นี่เป็นการดีที่สุด แต่ก็ยากที่สุด ต้องยอมฝึกหัดทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเป็นนักสังเกตที่ดี และละเอียดรอบคอบจึงจะอยู่กับท่านได้ เวลาเดินบนพื้นกระดานทำเสียงดังก็ไม่ได้ เดินไปแล้วมีรอยเท้าติดพื้นก็ไม่ได้ เวลากลืนน้ำมีเสียงดังก็ไม่ได้ เวลาเปิดประตูมีเสียงดังก็ไม่ได้ เวลาจะตากผ้า เก็บผ้า พับผ้า ปูที่นั่งที่นอนเป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำอย่างเป็นผู้มีวิชา ต้องละเอียดละออรอบคอบ เรียบร้อย ทำอย่างตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจ จะต้องถูกไล่หนีกลางพรรษา แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องอดทน พยายามใช้ความสังเกตของตน บางวันเมื่อฉันแล้ว จัดแจงเก็บบาตรเก็บจีวร ผ้าปูนั่ง ปูนอน กระโถน กาน้ำ หมอน และทุกสิ่งทุกอย่างในห้องของท่าน ต้องเข้าไปจัดไว้ก่อนท่านเข้าไปข้างใน จัดเสร็จแล้ว ก็จดจำไว้ในใจ แล้วรีบกลับออกไปอยู่ในห้องของตน ซึ่งกั้นไว้ด้วยใบตอง เจาะช่องฝาไว้ พอมองเห็นบริขารและตัวท่านได้ เมื่อท่านเข้าไปในห้องแล้ว เห็นท่านมองข้างล่างข้างบน ตรวจตราบริขารของท่าน บางอย่างท่านก็หยิบย้ายที่ บางอย่างท่านก็ปล่อยไว้ที่เดิมไม่จับต้อง เราก็ต้องคอยมองดู แล้วจดจำไว้ วันหลังก็ทำใหม่ จัดใหม่ ให้ถูกต้องอย่างที่เห็นท่านทำเอง ต่อมาวันหลังเมื่อเข้าไปจัดเสร็จแล้ว ก็กลับเข้าห้องของตน มองลอดช่องฝาสังเกตดู เวลาท่านเข้าไปในห้อง ท่านเข้าไปแล้วนั่งนิ่ง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง มองดูข้างบนข้างล่าง แล้วก็ไม่จับต้องอะไรอีก ผ้าปูนอนก็ไม่กลับ แล้วท่านก็กราบ สวดมนต์ไหว้พระสักครู่หนึ่ง ท่านก็จำวัด เมื่อเห็นเช่นนี้ ก็ดีใจ ว่าเราได้ปฏิบัติเป็นที่ถูกอกถูกใจท่าน นอกจากเรื่องต่างๆเหล่านี้ ในการนั่งสมาธิก็ดี เดินจงกรมก็ดี ก็ได้ฝึกหัดจากท่านไปจนเป็นที่พอใจทุกอย่าง แต่ก็เอาอย่างท่านได้อย่างมากเพียง 60% เท่านั้น ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งท่านพ่อหลีว่า ให้ช่วยท่านในเรื่องสืบทอดข้อวัดปฏิบัติ เพราะท่านมองไม่ใครเห็นใครที่จะช่วยได้ และสั่งกำชับเป็นพิเศษว่า จังหวัดเชียงใหม่นี้ เป็นสถานที่อาศัยวิเวก ของบรรดานักปราชญ์ในกาลก่อน ฉะนั้น ก่อนที่ท่านพ่อหลีจะออกจากจังหวัดนี้ ให้ปฏิบัติตาม3ข้อ 1. ให้ไปพักวิเวกอยู่บนยอดดอยขมอ จังหวัดลำพูน 2. ให้ไปพักวิเวกในถ้ำบวบทอง จังหวัดเชียงใหม่ 3. ให้ไปพักวิเวกอยู่ในถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านพ่อลีกล่าวว่า ผู้ปฏิบัติธรรม จะต้องมีการเสียสละไม่เห็นแก่ตัว บุคคลใดมีธรรมอันพอจะช่วยให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ แต่ไม่ช่วย พระพุทธเจ้าย่อมไม่สรรเสริญบุคคลชนิดนั้น และตัวเราเองก็ติเตียนตัวเราเอง ถ้าหากเราจะทำอย่างนั้นบ้าง เราก็สบายไปนานแล้ว ไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป นี่ก็เพราะเห็นแก่ศาสนาเป็นส่วนใหญ่ หลวงตามหาบัวได้กล่าวถึงหลวงปู่มั่นกล่าวชม และต้อนรับท่านพ่อลี ในคราวที่ท่านพ่อลีไปพักที่วัดบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนครว่า หลวงปู่มั่นชมตลอดว่า ท่านลีนี่เด็ดเดี่ยวมาก เพราะท่านลีเคยอยู่กับท่านมานาน หลวงตาเล่าต่อไปอีกตอนหนึ่งว่า พอท่านพ่อลีไปนมัสการหลวงปู่มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือ หลวงปู่มั่นก็สั่งเราว่า ไปจัดที่พักในป่าให้ท่านลีนะ ท่านลีไม่ได้อยู่ป่ามานานแล้ว กระดูกหมูกระดูกวัวเต็มคออยู่นี่เห็นไหม ท่านพูดอย่างนี้ แสดงว่าท่านเมตตากันนะ ภายนอกฟังไม่ได้ ภายในลึกลับอยู่ด้วยกัน เราอยู่กับท่านมาแสนนาน ท่านก็ไม่เคยบอกให้เราไปจัดเสนาสนะให้องค์อื่นเลย พอตอนเช้าฉันเสร็จ เราเข้าไปจัดที่พักในป่าก่อน แล้วหลวงปู่มั่นท่านเดินด้อมๆตามไปดู กิริยาแบบนี้ท่านไม่เคยทำกับองค์ไหนเลย ท่านเข้าไปดูเอง แล้วถามเราว่า ไหนไหน จัดตรงไหนให้ท่านลีล่ะ แล้วท่านก็มองโน่นมองนี่ เราพูดแบบสบายว่า เข้าท่าดีนะ คือเราเอาเตียงไปวางให้เรียบร้อยให้ท่านพักสบายสบายหน่อย นี่คือท่านพ่อลี ท่านได้รับการต้อนรับพิเศษจากหลวงปู่มั่นเสมอมา เมื่อฟังเรื่องราวของท่านพ่อลีจบแล้ว เราจะเห็นชัดเลยนะครับว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องลอยๆ ไม่ใช่เรื่องนั่งหลับตาแล้วก็จบ แต่มันคือการฝึกตัวเองทุกวัน ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน หลวงปู่มั่นท่านสอนแบบตรงไปตรงมา สอนผ่านงานเล็กๆ ที่ใครก็คิดว่าไม่สำคัญ แต่จริงๆแล้ว นั่นแหละคือหัวใจของการฝึกใจ เดินต้องเบา เปิดประตูต้องเบา เก็บผ้าต้องเรียบร้อย เห็นคนสวยก็ให้ดูให้ทะลุถึงความจริง ทุกอย่างคือการฝึกสติ ฝึกความละเอียด และฝึกให้รู้เท่าทันใจตัวเอง ท่านพ่อลีได้เรียนแบบนี้ทุกวัน จึงเข้าใจว่า จะเอาธรรมต้องเอาจริง เพราะถ้ายังทำแบบครึ่งๆกลางๆ ใจก็ไม่เปลี่ยน กิเลสก็ยังคุมชีวิตเหมือนเดิม สรุปง่ายๆก็คือ วิชาของใจไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ความเก่ง แต่ใช้ความตั้งใจและความซื่อสัตย์กับตัวเอง ใครปฏิบัติจริง คนนั้นก็เห็นผล ใครที่ฝืนใจตนเองได้ คนนั้นก็พ้นทุกข์ได้เร็ว นี่คือสิ่งที่หลวงปู่มั่นฝากเอาไว้ การฝึกใจเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ ขอแค่เรากล้าฝึก กล้าดูตัวเอง และไม่หนีเมื่อเจอกับความจริงของชีวิต ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องสาระธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ